ไม่อยากเชื่อเลยว่าห้องเช่าราคานี้จะมีอยู่ในกรุงเทพ มาลีพึมพำกับตัวเองในขณะที่จ้องมองโฆษณาห้องเช่าบนเว็บไซต์ มันดูไม่น่าเป็นไปได้ ราคาค่าเช่าเพียง 2,500 บาทต่อเดือนสำหรับห้องพักขนาดใหญ่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เธอเลื่อนดูภาพถ่ายห้องที่แนบมาจากประกาศ มันดูสะอาด มีเตียงไม้เรียบง่าย ตู้เสื้อผ้าทรงสูง และโซฟาขนาดเล็กที่ดูเหมือนใหม่ มาลีเป็นพนักงานบริษัทตัวเล็กๆ ที่เพิ่งเริ่มงานในกรุงเทพได้เพียง2 เดือน ค่าเช่าห้องพักเดิมของเธออยู่ที่ 7,000 บาทต่อเดือน และมันกำลังเกินงบของเธอไปมาก เมื่อเจอโฆษณานี้ เธอรู้สึกได้ว่ามันเหมือนทางรอดที่ถูกส่งมาจากสวรรค์ ทันทีที่เธอโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ ผู้ให้เช่าก็รับสายในทันที เสียงปลายสายเป็นของชายวัยกลางคน เขาแนะนำตัวเองชื่อลุงเชา น้ำเสียงนุ่มนวลและสุภาพ ใช่ครับ ห้องยังว่างอยู่ ถ้าสนใจ พรุ่งนี้เช้าลองเข้ามาดูได้เลยครับ ผมอยากให้ผู้เช่ามาดูเองก่อนจะตัดสินใจ มาลีไม่รอช้า เช้าวันรุ่งขึ้น เธอรีบเดินทางไปตามที่อยู่ที่ลุงเชาให้ไว้ ที่ตั้งของห้องเช่าเป็นอาคารเก่าๆ สูงเพียง4 ชั้น แม้ตัวอากาศจะดูมีอายุ แต่บริเวณรอบๆ ก็ดูเงียบสงบอย่างน่าประหลาด มาลีพบกับลุงเชาที่ชั้นล่างของอาคาร ชายชราในชุดเสื้อฮาวายและกางเกงผ้าขายาว ท่าทางใจดี พาเธอขึ้นลิฟต์ที่เก่าแก่เพื่อพาไปดูห้องจริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้อง มาลีรู้สึกได้ถึงความสะอาดและปลอดโปร่ง ราวกับที่เห็นในภาพถ่ายทุกประการ หน้าต่างบานใหญ่ที่อยู่ด้านข้าง ให้แสงธรรมชาติส่งเข้ามา ในห้องเธอเดินสำรวจรอบๆ และพบว่าห้องน้ำก็ใหม่เอี่ยม หากสนใจ ผมมีห้องนี้ว่างหลายเดือนแล้วครับ ยินดีลดค่าเช่าให้ เพราะอยากมีคนอยู่ดูแลอู่ดูแลตึกด้วย ลุงเชาพูดพร้อมรอยยิ้ม แต่ที่สำคัญ ห้องนี้ค่อนข้างเก็บเสียงนะครับ อยู่ชั้น 4 คนอื่นจะไม่ได้ขึ้นมารบกวนเลย มาลีคิดว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีเสียจนเธอไม่มีข้อสงสัย ใดๆ หลังจากคุยเงื่อนไขข้อตกลงเล็กน้อย เธอตัดสินใจเซ็นสัญญาทันที ทันทีที่ย้ายเข้ามาในเย็นวันนั้น มาลีก็รู้สึกว่าทุกอย่างดูเรียบร้อยและสะดวกสบายอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า และเงาเริ่มทอดยาวไปทั่วห้อง ความรู้สึกแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นในใจเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากทางหน้าห้อง เธอคิดว่าคงเป็นเพื่อนบ้าน ที่อาจจะเดินผ่านห้องของเธอไป แต่เมื่อเปิดประตูออกดูก็พบเพียงความว่างเปล่า ทางเดินยาวเงียบสงัด ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย สายลมเย็นที่ไม่ทราบที่มากระโชกพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ผ้าม่านปลิวน้อยๆ มาลีสลัดความคิดแปลกๆออกจากหัว เธอบอกกับตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเพราะเธอเริ่มเหนื่อยและความคิดที่มากมายในแห่พักหลังครับ เธอเตรียมตัวล้มตัวนอนบนเตียง ในใจก็เต็มไว้ด้วยความตื่นเต้นเล็กๆ กับห้องใหม่ที่เธอเริ่มเรียกว่าบ้าน แต่คืนนั้นเอง มาลีก็ฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างในความมืด ความฝันที่เหมือนจริงจนเกินไป คืนแรกในความเงียบสงัด มาลีนอนหลับไปด้วยความอ่อนล้า แต่ยิ่งคืนแรกผ่านไป เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พักผ่อนเลย เธอฝันเห็นภาพประหลาดที่เธออธิบายไม่ได้ ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเสื้อผ้าสีซีด ใบหน้าของหญิงสาวเลือนลางเหมือนไม่ชัดเจน เธอเหมือนจะนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง มาลีรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากมุมนั้นตลอดทั้งคืน สิ่งที่ทำให้ฝันนั้นน่ากลัวขึ้นไปอีกคือ มันเหมือนจริงมาก หญิงสาวในฝันไม่พูดอะไรเลย เพียงแค่จ้องมองนิ่งๆ และร่างกายของมาลีก็ไม่ขยับเขยื้อนได้เหมือนมีพลังงานบางอย่างตรึงไว้อยู่ ฝันนั้นจบลงกระทันหัน มาลีสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึก ใจเต้นแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากอะไรบางอย่าง เธอพยายามตั้งสติ พลางมองนาฬิกาบนหัวเตียงซึ่งบอกเวลา 2:30 ห้องของเธอเงียบสนิทจนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ผ้าม่านที่หน้าต่างปลิวไสวเล็กน้อยทั้งที่ไม่มีลม เธอคิดได้ว่าอาจจะลืมปิดหน้าต่าง เธอรีบลุกขึ้นและเดินไปตรวจ แต่เมื่อปิดหน้าต่างเรียบร้อยและหันกลับมา เธอก็สะดุ้งสุดตัว เพราะเห็นอะไรบางอย่างแวบผ่านสายตา มันเหมือนเงาร่างของใครบางคนที่มุมหนึ่งของห้อง แต่เมื่อเพ่งมองอีกครั้ง มันก็หายไปแล้ว เธอกลับพยายามกล่อมตัวเองว่าอาจจะยังสลึมสลือจากฝันร้าย ความเหนื่อยทำให้เธอจินตนาการอะไรขึ้นมา มาลีกลับมาที่เตียง พยายามนอนต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเสียงดังขึ้น เสียงคล้ายกับของบางอย่างตกหล่นจากในห้องครัว เธอสติเริ่มเตลิด หัวใจเต้นรัวจนเธอรู้สึกได้ว่ามันเต้นอยู่ในอก เธอพยายามรวบรวมความกล้า ลุกออกไปดูยังห้องครัว เมื่อเปิดไฟขึ้น เธอก็พบว่าจานที่เธอวางไว้บนซิงค์หล่นแตกกระจายอยู่บนพื้น กึ่งหนึ่งของเธออยากจะเชื่อว่ามันคงหล่นลงมาเอง แต่ทันทีที่นั้น เธอกลับสัมผัสได้ถึงอากาศรอบตัวที่เย็นผิดปกติ มาลีรีบทำความสะอาดจานที่แตก แล้วพยายามสงบจิตใจ เธอบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะเหนื่อยเกินไป จนสมองหลอกไปเอง เธอกลับไปที่เตียง แล้วพยายามข่มตาหลับ แต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ใจของเธอก็ไม่สงบ คืนนั้นสิ้นสุดลงด้วยความง่วงเหงาที่ไม่ได้รับการพักผ่อน เสียงนาฬิกาปลุกของโทรศัพท์มือถือดังขึ้นในเช้าวันถัดมา เธอแทบไม่อยากลุกจากเตียง แต่เสียงของความรับผิดชอบ ดังก้องในหัว งานใหม่ของเธอสำคัญกว่าความเหนื่อยล้าจากฝันร้าย ในตอนเช้าที่แสงอาทิตย์สาดเข้ามาในห้อง มาลีเริ่มรู้สึกดีขึ้น บรรยากาศแสงแดดทำให้ห้องดูสดใสและอบอุ่น จนความกลัวในคืนที่ผ่านมาจางหายไป เธอบอกตัวเองว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ บางทีเธออาจจะแค่หลอนจากการย้ายเข้ามาในสถานที่ใหม่ หลังเลิกงานในเย็นวันนั้น เธอกลับมาถึงห้องอย่างเหน็ดเหนื่อย พยายามลืมเรื่องเมื่อคืน และเริ่มจัดข้าวของต่อ เธอใช้เวลาไปเกือบทั้งหมดในช่วงหัวค่ำเพื่อเรียงหนังสือในตู้ วางต้นไม้เล็กๆ บนโต๊ะ หวังว่าการตกแต่งห้องให้โมมนิยมจะช่วยให้เธอปรับตัวง่ายขึ้น แต่ระหว่างที่เธอกำลังจัดโต๊ะอยู่ เสียงแผ่วเบของคนคุยกันก็ดังมาจากทางโถงหน้าห้อง เสียงนั้นเบาจนฟังไม่ได้ซับ แต่ฟังดูเหมือนเสียงของคนกระซิบกระซาบ เธอหยุดนิ่ง ตั้งใจฟัง แต่ทันทีที่เธอเดินไปดูตรงประตู เสียงนั้นก็ดับไป เธอเปิดประตูออกไป แต่ทางเดินว่างเปล่าเหมือนเดิม ทุกอย่างเงียบงันจนเธอเริ่มรู้สึกหวั่นใจ ห้องเช่านี้อาจดูเงียบไปเกินเหตุ นี่มันชั้นสี่ทั้งชั้น เธอเริ่มตระหนักได้ว่าชั้นนี้ไม่มีใครอยู่เลย หรือไม่มีใครย้ายเข้ามานานแล้ว ด้วยความไม่สบายใจ เธอตัดสินใจโทรหาลุงชาวในคืนนั้น ลุงคะ ชั้นสี่นี่มีห้องอื่นที่คนอยู่ไหม เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย ลุงชาวที่อยู่หน้าสายตอบด้วยน้ำเสียงที่ดูมีเลสไนบางอย่าง ไม่มีใครอยู่หรอกหนู คนย้ายออกไปหลายปีแล้ว บรรยากาศมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับหลายคน ประโยคนี้ทำให้มาลีนิ่งค้างทั้งสงสัยและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เพราะบรรยากาศที่ว่าอาจร้ายแรงกว่าที่เธอคาดคิด หลังจากการสนทนากับลุงเฉา มาลีก็รู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เธออยากถามต่อมากกว่านี้ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เพราะคำพูดของลุงเฉาคลุมเครือ และดูเหมือนต้องการหลีกเลี่ยงที่จะให้คำตอบ เช้าวันถัดมา มาลีใช้ชีวิตตามปกติ เธอพยายามโยนความกังวลจาก2 คืนก่อนทิ้งไป และตั้งสมาธิกับงานของเธอ ในใจเธอภาวนาให้ช่วงเวลากลางคืนผ่านไปอย่างสงบเรียบร้อย แต่ความกลัวบางอย่างยังค้างคาอยู่ในเงามืดของจิตใจ หลังเลิกงาน เธอแวะซื้อของใช้เพิ่มเติม และเดินกลับเข้าห้องตามปกติ แต่แล้วก็มีบางสิ่งที่กระตุ้นความสงสัยของเธอเพิ่มขึ้นอีก เธอสังเกตเห็นว่าที่ทางเดินของชั้นสี่ที่เธอพักอยู่นั้น หลอดไฟทุกดวงยังคงเป็นสีออกเหลืองซีด และไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมปรับปรุงใด ต่างจากชั้นอื่น ๆ ที่เธอเคยเดินผ่าน แถมยังมีฝุ่นสะสมหนาแน่นบนประตูห้องอื่น ๆ ราวกับว่ามันไม่มีใครเปิดใช้งานเป็นเวลานาน ระหว่างที่เดินไปจนถึงหน้าห้องของตัวเอง เธอก็พลันได้กลิ่นแปลกๆ มันเป็นกลิ่นเหม็นอับที่จางๆ แต่ก็แรงพอจะทำให้เธอเริ่มจะใจคอไม่ดี มาลีตัดสินใจเปิดประตูเข้าห้องด้วยความรวดเร็ว จากนั้นรีบล็อกประตูเหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเอง แต่กลิ่นนั้นกลับยังคงตามมาอยู่ มันดูใกล้เข้ามา เธอสูดลมหายใจลึก พยายามหาต้นตอของกลิ่น มาลีตรวจทุกมุมของห้อง ไล่ตั้งแต่ห้องน้ำไปจนถึงใต้เตียง แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ อย่างไรก็ตาม ในตอนที่เธอกำลังจะลุกขึ้นจากใต้เตียง ดวงตาของเธอก็ชำเลียงไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกตา เป็นรอยจางๆบนพื้นตรงมุมของเตียง เมื่อมองไกลๆ เธอก็เห็นว่ามันเป็นเหมือนรอยขีดเขียนด้วยของมีคม รอยนั้นมีลักษณะเป็นตัวเลข วันจันทร์ หรืออาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างในตัวอักษรที่ถูกขูดออกไว้จนเกลียบเลือนหาย เธอรู้สึกขนลุกขึ้นมา เพราะมันดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่ควรมีอยู่ในห้องนี้ และในช่วงเวลานั้นเอง โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าทำให้มาลีสะดุ้ง แต่เป็นลุงเฉาโทรเข้ามา น้ำเสียงของเขายังอบอุ่นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้กลับมีน้ำเสียงที่ดูแปลกๆ อย่างประหลาด หนูมาลีครับ เป็นอย่างไร การอยู่ที่นั่นไม่มีอะไรมากวนใช่ไหม คำถามของลุงเฉาทำให้มาลีรู้สึกเหมือนเขากำลังถามเรื่องที่เขารู้อยู่ลึกๆ เธอพยายามกลบเกลื่อนความอึดอัดในตัวเอง ไม่มีอะไรหรอกค่ะลุง แค่งานเยอะเลยเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย ดีครับ ดีมาก ลุงเฉาตอบ แต่เสียงของเขาฟังดูไม่เหมือนน้ำเสียงธรรมดาในตอนที่พูด มันมีความนิ่งเรียบสุขุมผิดปกติ และก่อนจะวางสาย เขาก็ทิ้งคำหนึ่งไว้ ถ้าอยู่แล้วสบาย ใจสงบก็ดี แต่ถ้ามีอะไรไม่สะดวกก็รีบบอกนะครับ หลังจากวางสาย มาลียิ่งกังวลใจ เธอรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดนั้น รวมถึงเรื่องรอยขูดบนพื้นใต้เตียง จากนั้นเธอก็เริ่มสำรวจห้องอย่างจริงจังขึ้น เธอลองเคาะที่ผนังเบาๆ ฟังเสียง ลองเปิดตู้ต่างๆ ทุกมุม เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในห้องที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ จนกระทั่งเธอเคาะไปที่ผนังใกล้กับตู้เสื้อผ้า ผนังบริเวณนั้น ให้เสียงที่ฟังดูเหมือนไม่แข็งแน่น เหมือนพื้นที่ผนังอื่นๆ เธอรีบดึงตู้เสื้อผ้านั้นออกมาอย่างรวดเร็ว และพบประตูบานเล็กๆ ที่ถูกปิดซ่อนอยู่ด้านหลัง บานตู้เล็กๆ ดูเก่าและทรุดโทรมมันเหมือนจะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่บางส่วนของอาคารที่ถูกปิดกั้น หัวใจของมาลีเต้นแรง เธอลังเลว่าจะเปิดประตูบานนั้นดีหรือไม่ แต่ด้วยความอยากรู้และรบเร้าจากความสงสัย เธอจึงหาอะไรบางอย่างมาเปิดกลอนประตูจนสำเร็จ ด้านหลังมันเป็นทางเดินแคบๆ มืดสนิท บรรยากาศเย็นชื้น และมีกลิ่นเหม็นอับ คล้ายกับกลิ่นที่เธอได้กลิ่นเมื่อตอนเข้ามาในห้อง มาลีฉายไฟจากโทรศัพท์มือถือเข้าไปเพื่อสำรวจ แต่เพียงก้าวแรกที่เธอเดินเข้าไปในพื้นที่มืด ความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ก็โถมเข้าใส่เธออย่างแรง บนผนังของช่องนี้ เธอเห็นข้อความขูดสลักมากมาย เป็นตัวอักษรที่บอกเล่าเหมือนคำสุดท้ายของใครบางคน เธอเห็นชื่อพิมพ์ชนก เขียนไว้หลายที่ รวมถึงคำว่า ช่วยฉันด้วย ที่ปรากฏอยู่ซ้ำๆบนผนัง ขณะที่เธอกำลังตั้งสติ เธอก็ได้ยินเสียงประหลาด เสียงเหมือนใครบางคน เดินเข้ามา หาเธอจากความมืดด้านใน มาลียืนนิ่งในความเงียบนั้น เสียงที่ได้ยินในช่องทางเดินแคบนั้น เป็นเสียงฝีเท้าช้าๆ แต่มันไม่ได้ดังคลุมเครงเหมือนฝีเท้าธรรมดา มันมีความหนักแน่นและลากยาว ราวกับว่าผู้ก้าวเดินนั้นไม่ใช่คน หรืออาจไม่ได้เดินอยู่ในโลกใบนี้ ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือของมาลีส่องแสงสั่นไหวไปรอบๆ ท่ามกลางความมืดของช่องทางเดินเล็กๆนั้น แสงไฟสะท้อนกับผนังที่ถูกคราบสกปรกและรอยสลักปกคลุม เสียงของฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ไม่ว่าจะหันไปทางไหน เธอก็ไม่เห็นอะไรอยู่ในนั้น หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมา เธอตัดสินใจถอยหลังกลับสู่ห้องของตัวเองในทันที แต่ก่อนที่เธอจะก้าวเท้าออกจากประตู เงาสีดำบางอย่างปรากฏขึ้นที่มุมสุดของช่องทางเดิน เงานั้นมีรูปร่างเหมือนคนแต่สูงผิดปกติ แสงไฟที่สะท้อนจากโทรศัพท์มือถือของมาลีทำให้เธอมั่นใจว่ามันไม่ใช่เพียงภาพหลอน เงานั้นไม่ได้ขยับ แต่การปรากฏตัวของมันสร้างความรู้สึกหนักหน่วงในอากาศ จนมาลีแทบหายใจไม่ออก เธอไม่รอช้า เธอรวบรวมความกล้าอีกสุดท้าย รีบก้าวถอยหลังก่อนจะปิดประตูบานเล็กๆ นั้นอย่างแรง ตัวสั่นระริก เธอหายใจจนแทบจะหอบ พลางถอยหลังกลับมานั่งลงที่พื้นห้อง ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดคือ สิ่งนั้นคืออะไร และมันเกี่ยวข้องอะไรกับห้องนี้ คืนนั้นมาลีรู้สึกได้ว่าตัวเองไม่อาจอยู่ในห้องเช่านี้ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เธอยังไม่กล้าทำอะไรในทันที เธอนั่งตัวแข็งอยู่นาน จนกระทั่งได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้ง มันเหมือนเสียงครวญคราง ผสมเสียงสะอื้นที่บางเบา ราวกับว่ามาจากที่ไหนสักแห่งในห้อง แต่กลับไม่สามารถหาต้นเสียงได้ เสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และสุดท้ายก็ดังใกล้เข้ามาจากด้านหลังของตู้เสื้อผ้า มาลีลุกขึ้นยืน สายตาจับจ้องไปที่ประตูบานเล็กๆ ที่เธอเพิ่งปิดไปเมื่อไม่นานนี้ แล้วก็เกิดสิ่งที่เธอหวาดกลัวที่สุด เสียงเคาะเบาๆ ดังขึ้นจากประตูบานเล็ก มาลีถอยกรูดไปจนติดผนัง เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง แต่เสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ทีละจังหวะเหมือนใครกำลังพยายามเรียกเธออยู่ เงียบ หยุดเดี๋ยวนี้ มาลีตะโกนออกมาอย่างลนลาน แต่เสียงกลับไม่หยุดลง ในทางใกล้เคียง มันกลับดังขึ้นจนเหมือนจะถูกเคาะอย่างรุนแรง ทันใดนั้น เสียงก็เงียบลงกระทันหัน มาลียืนนิ่งไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย เธอรอฟังเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง แต่หลายวินาทีต่อมา เธอก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เป็นเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังมาจากส่วนลึกในประตูบานนั้น อ้อยออกไปไม่ได้ ไม่มีทางออก เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน จนมาลีแทบจะทรุดลงตรงนั้น มือของเธอเริ่มสั่นจนโทรศัพท์เกือบร่วง เธอตัดสินใจไม่รออีกแล้ว เธอวิ่งออกไปที่ประตูหน้าห้อง ทิ้งทุกอย่างไว้ในห้องและไม่สนอีกต่อไป มาลีวิ่งหนีลงไปที่ชั้นล่างด้วยความตื่นตระหนก เธอแทบชนเข้ากับลุงเฉาที่กำลังนั่งอยู่ข้างโถงทางเดิน ลุงเฉาเงยหน้ามองเธออย่างช้าๆ ด้วยสีหน้าที่ดูเหมือนเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หนูเห็นมันแล้วใช่ไหม ลุงเฉาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใบหน้าของเขาไม่มีความประหลาดใจแม้แต่น้อย มาลีไม่อาจพูดอะไรออกมาได้ เธอยืนตัวสั่น น้ำตาเอ่อล้นดวงตา เธอพยายามจัดระเบียบความคิดที่วุ่นวาย แต่ลุงเฉาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงเศร้าสอย ขอโทษจริงๆนะหนู แต่เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นกับห้องนั้นอยู่นานแล้ว ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ เพียงมีคนย้ายออกไปหมด ไม่มีใครรับได้ ใครมาอยู่ก็ไม่เคยทนเกินเดือน แล้วหนูก็เหมือนกัน คำพูดเช่นนี้ทำให้หมาลีเริ่มเข้าใจว่าลุงเฉารู้อยู่เสมอว่าห้องนี้มีบางสิ่งอยู่ในนั้น แต่คำถามทั้งหมดในใจเธอยังไม่ได้คำตอบ เมื่อไม่ลุงถึงยอมปล่อยให้เธอมาอยู่ห้องนี้ มันเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม คนที่ชื่อพิมพ์ชนก มาลีถามด้วยเสียงสั่นพร่า เธอหวังว่าลุงเฉาจะบอกความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเจอในห้องนั้น ลุงเชาถอนหายใจยาว ในตาของเขาลึกลงไปในความเศร้า เหมือนกำลังดึงความทรงจำบางอย่างที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด พิมพ์ชนก ใช่ ชื่อนั้นเอง ห้องที่หนูอยู่เคยเป็นของเธอ ลุงเชาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วแบวที่เต็มไปด้วยความหนักใจ มาลีเงียบ รอฟังคำตอบราวกับเป็นคนหมดสิ้นทางเลือก หัวใจเต้นแรง แต่เธอกลับไม่มีเรี่ยวแรง จะโพล่งคำถามอันหนักอึ้งที่วนอยู่ในหัวออกไป เธอต้องรู้ว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงไหน พิมพ์ชนกเป็นผู้หญิงที่เคยพักอยู่ห้องนั้น เธอเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร นิสัยดี แต่เธอก็มีหลายเรื่องที่ดูเหมือนจะปิดบังไว้ วันหนึ่ง จู่ๆก็มีคนพบศพเธออยู่ในห้องนั่นเอง ลุงชาวพูดจบ สายตาของเขาก็สั่นระริก เธอเห็นในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ศพ มาลีอุทานออกมาพร้อมกับอาการขนหัวลุก เธอทำไมถึงตายคะ ลุงชาวไส้หน้าเบาๆ ราวกับว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจ เธอผูกคอตายที่คือในห้อง มีคนเจอเธอหลังจากที่ไม่ได้เห็นเธอออกจากห้องมาหลายวัน แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น ลุงชาวเงียบไปชั่วครู่ ราวกับลังเลที่จะพูดต่อ มาลียิ่งร้อนใจและอยากรู้ความจริงด้านมืดที่ซ่อนติด เธอพยายามสูดลมหายใจลึกๆ รอคอยคำตอบ ก่อนที่ลุงชาวจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเหมือนกระซิบ หลังจากที่พิมพ์ชนกตายไป ห้องนั้นก็ไม่เคยสงบอีกเลย ทุกคนที่ย้ายเข้ามาอยู่ ต่างก็บอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบ เสียงคนเดิน หรือแม้แต่เห็นเงาอะไรบางอย่างที่พวกเขาอธิบายไม่ได้ ระหว่างนั้น บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า บางคนถึงขั้นละทิ้งทุกอย่างและหนีไป มาลีฟังและรู้สึกว่าเธอกลายเป็นอีกกลุ่มคนที่ได้เผชิญกับคำสาปของห้องนั้น แต่คำถามที่ยังติดอยู่ในหัวของเธอคือ แล้วพิมพ์ชนก เธอตายเพราะอะไรแน่ ลุงชาวลังเลอีกครั้ง ก่อนจะยอมสารภาพบางสิ่งที่ดูเหมือนเขาจำใจต้องเล่าออกมา พิมพ์ชนก เธอไม่ได้ฆ่าตัวตายเพราะไม่มีเหตุผล แต่ตามที่คนทั้งตึกเล่ากันมา เธอเคยถูกคนรักทำร้าย ทิ้งเธอไปพร้อมกับหนี้สินก้อนใหญ่ที่เธอต้องรับผิดชอบทั้งหมด เธอถูกขู่เข็น ถูกกดดันจนเธอทนไม่ไหว วันสุดท้ายก่อนที่เธอจะตาย เธอถูกคนที่มาเก็บหนี้ทำร้ายในห้องนั้น หลายคนสงสัยว่าเธออาจจะไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่กลับไม่มีใครพิสูจน์ได้คำพูดของลุงชาวทำให้รูปร่างของเรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของมาลี เธอเริ่มเข้าใจว่าร่องรอยขูดสลักบนผนัง หรือกระซิบที่เธอได้ยิน แต่อาจเป็นเสียงเรียกขอความช่วยเหลือในนาทีสุดท้ายของพิมพ์ชนก แล้วทำไมลุงถึงยังให้คนมาอยู่ที่นี่ ทำไมถึงไม่ปิดห้องนี้ไปเลย มาลีถามด้วยความโกรธปนหวาดเกา น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความกดดัน ลุงชาวเงยหน้ามองเธอ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดที่ไม่อาจปิดบังได้อีกแล้ว พิมพ์ชนก เธอผูกพันกับห้องนั้นเกิน กว่าที่เราจะทำอะไรได้ ถึงเราจะพยายามปิดห้อง เปลี่ยนเจ้าของหรือแม้กระทั่งทำพิธีเพื่อให้วิญญาณเธอสงบ แต่เธอก็ยังอยู่ และยิ่งนานไป เธอยิ่งเหมือนกำลังโกรธ เธอไม่ยอมปล่อยให้ใครอยู่ในห้องอย่างสงบสัว ความหวาดหวั่นในใจของมาลียิ่งเพิ่มพูน เธอเริ่มเสียใจกับเหตุการณ์ที่ดึงตัวเธอมาสู่ห้องนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เธอหัวใจหล่นวูบที่สุด คือลุงชาวพูดประโยคถัดมาด้วยสายตาจริงจัง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนหนูไว้ ห้ามย้ายออกไปโดยไม่ทำพิธีหรือลาเธอเด็ดขาด มาลีมองลุงชาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ทำไมล่ะคะ หนูไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้ว หนูเจออะไรมากเกินไปแล้ว ทำไมถึงออกไปไม่ได้ ลุงชาวสายหน้า คนก่อนที่ย้ายหนีโดยไม่ทำพิธี พวกเขาถูกตาม จากคำพูดนี้ มาลีเข้าใจได้ทันที ว่าพิมพ์ชนกรู้สึกเจ็บปวด และไม่ยอมใครมาทำลายความสงบของเธอ สุดท้าย ลุงชาวบอกวิธีทำพิธีลาขั้นพื้นฐานที่เขาได้รับสืบทอดมา มาลีต้องจุดธูปกลางดึกหน้าโต๊ะกลางห้อง ระหว่างทำพิธีขอขมา ภาวนาให้ดวงวิญญาณของพิมพ์ชนกสงบสุข เพื่อปลดปล่อยเธอจากพันธนาการของสถานที่นี้ คืนนั้น มาลีฝืนทำพิธีตามที่บอกจนเสร็จสมบูรณ์ เธอสัมผัสได้ถึงลมเย็นที่พัดวนรอบตัวเธอ ขณะที่ควันธูปลอยขึ้นสู่เพดาน มันเหมือนมีเงาร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นข้างหลังเธอ แต่มาลีไม่กล้าหันไปมอง เธอหลับตาสวดมนต์ต่อ จนสุดท้ายทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แม้พิธีนี้จะดูเหมือนปลดปล่อยเธอมาจากเงาของพิมพ์ชนก แต่ลึกๆในใจ มาลียังรู้สึกได้ถึงดวงตาที่ไม่ละไปจากเธอโดยสมบูรณ์ และต่อให้เธอจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้ว เธอก็รู้ดีว่าห้องเช่าห้องนี้ยังไม่ปลอดจากเงาของความสูญเสียที่เคยเกิดขึ้น และบางทีพิมพ์ชนก อาจจะยังรอใครบางคนอยู่ในความมืดนั้น